ครับสวัสดีครับผมพอกันแล้วครับก้อนคำอีสานบ้านแมดมื้อนี้วันที่7มกราคมปี2567ครับมื้อนี้ผมก็ที่พาพี่น้องมาพี่ละครับมาเบิ่งรถปั่นดินตีนพ.เจริญพัฒนา New 2024 บายเฮียตุ้ยครับนี่แหละครับโดยการนำของนายหนาแก๊กครับคนขับก็คือเบาเติ้นคนเก่าคนเดิมนี่แหละครับพี่น้องครับมื้อนี้สิมาปั่นดินตีดินหน้าพญานายหน้านอกบ้านติดข้องเชียงขวัญนี่แหละครับพี่น้องครับผมก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าการปั่นดินตีดินในน้ำกับบ่มีน้ำน้ำพอดีนี่เป็นจังไดครับนี่แหละครับตามที่พี่น้องเห็นนี่เห็นอยู่นี่นะครับพี่น้องครับก็ที่ท้ายพี่น้องเบิ้งอยู่นี่นะครับพี่น้องครับ ผู้ใดที่ไปติดต่อไปจ้างกันไปครับพี่น้องครับไปเบิ้งไปถามเบิ้งได้ครับในหน้าแก๊กครับพี่น้องครับ รถคันนี้เพิ่นก็ได้ขายไปเด้อครับพี่น้องครับกับพุ่นนะครับล้านเก้าล้านหกล้านเจ็ดล้านแปดล้านเก้าพุ่นนะครับพี่น้องครับเพิ่นก็ได้ขายไปแล้วกับปีต่อไปก็ใส่รถคันใหม่มาตีครับพี่น้องครับหน้าปีนี่แหละครับก็เบิ้งเอาครับพี่น้องครับครับก็เบิ้งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกริ่งให้กันแน่ครับพี่น้องครับผู้ใดที่สนับสนุนผมก็ได้เด้อครับช่องทาง Super Thanks ก็ได้ครับซอสแล้วก็อยู่ใต้คลิปทางล่างนี่ก็มีสนับสนุนครับพี่น้องครับช่องสนับสนุนแน่ครับพี่น้องครับผู้ใดรวยผู้ใดมีเงินครับพี่น้องครับ แต่ช่องก้อนคำที่สามแม่ก็จนอยู่ครับพี่น้องครับนี่นะครับไปครับไปเบิ่งรถปั่นดินตีดินของเฮียตุ้ยต่อเลยครับนี่นะครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องครับแปลงนี่ใกล้สิแล้วเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าหน้าปังปี67ใกล้สิหมดแล้วครับยังเหลือหน่อยแล้วครับพี่น้องครับก็ เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ นี่นะครับผู้ใดจะไปจ้างไปติดต่อไปซื้อกับไปครับพี่น้องครับผู้ใดมีเงินครับพี่น้องครับไปเบิ่งก่อนก็ได้ครับมาเบิ่งก่อนก็ได้ครับว่าเป็นหยังครับนี่นะครับ ครับคลิปนี้ก็ชมไปเรื่อยแล้วครับพี่น้องผมก็เตรียมลาพระจากพี่น้องไปก่อนปี67นี่ผมก็ขอให้พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนเด้อครับพี่น้องครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม